สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋าวันนี้ปูเป้ใส่ชุดแบบนี้เพื่อที่จะ ทำเสื้อผ้าสวยๆนะคะ เพื่อที่จะไปธุระ เดี๋ยวธุระอะไรนั้นเดี๋ยวจะเห็นนะคะเพื่อนๆค่ะอ่ะมา วันนี้ครั้งนั้นนะคะปูเป้ทำแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จ ผ้าไอเนี่ย ตัวที่ติดเนี่ยหลุดหมดเลยค่ะ หลุดเดินไปแล้วก็หลุดแล้วก็เลยแบบไม่ได้ทำงานต่อเนาะก็อย่างที่เห็นนั่นแหละแต่อันนี้ก็ทำด้วยความระมัดระวังนะคะ อันนี้ลูกสาวสุดที่รักคนทำให้ อย่าแน่นหลายลูกเดินแน่นพอมันพุงขึ้นแล้วมันจะหายใจไม่ออกเราจะรีบทำเพราะว่าการรัดแบบนี้นะคะ ก็จะต้องรีบทำด้วย ต้องใส่ชุดแบบนี้มันถึงจะแบบรัดง่าย เอาเด้อทีนี้
แม่มอง
ทำงานแบบใหม่ ให้ลูกสาวคอยบังคับให้ เสร็จแล้วเดี๋ยวฉันก็จะเวียนหัว เสร็จแล้วเดี๋ยวฉันจะเวียนหัวเอง อย่าแน่นอย่าแน่นมากเลยแน่นมากเดี๋ยวมันหายใจยาก นะดึงจับที่ เอาพันพันพันที่นี่พัน เนี่ยให้กันหลายหลายให้กันหมุนหลายรอบหลายมันก็ไม่ดี มันจะเวียนหนาแกเอ้ย อันนี้เป็นการทำชุดแสกที่ เขาเรียกอะไรล่ะ ตัดผ่ารอนานหลายตัดไม่ได้ต้องมาทำชุดแสกเองค่ะที่รักขา ลดความอ้วนค่ะ <laughs> ลดความอ้วน อย่าให้มันยับลูกเดี๋ยวมันไม่สวย โอ้ย อันนี้ลดความอ้วนนะคะที่รักขา ปาดมั่นใจมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะไปเป็นพาพยูนว่ายน้ำก่อนนะคะ อันนี้กันหลุดค่ะ อันนี้ กันหลุดกันหลุดเป็นเสื้อ เขาเรียกอะไรเสื้อชุดแสกชุดแสกนะคะ ไปจ้างช่างเขาตัดไม่ใช่ ไปจ้างช่างเขาตัดผ่านานหลายไม่ทันใจเรียกให้ลูกสาว modify ให้เองเลยจ้า ตอนแรกก็คิดว่าจะอึดอัดนะไม่อึดอัดเลยค่ะก็จะมีความแบบมั่นใจมั่นใจ กันแค่นี้พอยัง
พอไหมล่ะ
พอไหมอ่ะฉีกแล้วฉีกฉีก
ฉีกยังไง
เอาฉีกฉีกก็ตัดออกไงอ่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวปูเป้จะพาไปนะคะ ว่าจะไปไหนกันไป